น้ำแดงมะนาวโซดา
Я буду ебать,
สวัสดีครับ ผมเฮร์รี่น็อตเตอร์ วันนี้ผมจะพามาทำน้ำแดงโซดามะนาวกันนะครับ ก่อนอื่นเสกนี่ก่อน ชิง ไม้นี้มันไม่ใช่ไม้พิเศษ ผมหยิบมาเอง แต่อันนี้เป็นของพิเศษของจริง ไม่เชื่อลองจับมือได้ มาเลยครับ น้ำแดง ชิง ผมเสกมาถูกไหมครับ มีดผมไม่ได้สามารถเสกได้อย่างเดียว น้ำแดงผมก็สามารถเสกได้ ผมจะเสกโซดา ชิง น้ำแดงของผมไม่ได้สามารถเสกได้อย่างเดียว แต่ที่เสกได้ของผมก็คือแว่นตา อ้าวหลุดขอโทษครับ ขออภัย ซิง มันเป็นแค่การหลอกลวงครับ อย่าเชื่อผม มาครับ นั่งทำได้เลย อย่างแรก เราต้องมีไม้ก่อน ไม้นี้ไม่ได้เอามาทำอะไรครับ ผมว่ามันตั้งประดับโชว์เฉยๆอ๋อเกือบลืมครับ มือผมก็สามารถเสกได้ แก้วน้ำจริง แก้วน้ำเป็นของปลอม ลองจับดูได้นะครับ มาเรียมเรียงกันได้เลย มะนาว ผมไม่สามารถเสกออกจากถุงได้ นอกจากจะแกะออกเอง ผมจะเสกมะนาวให้มาวางไว้ตรงนี้ ผมเสกไม่เป็นหรอกครับ ผมล้อเล่น การใช้มะนาวอย่างถูกวิธีต้องใช้ด้วยหนึ่งลูก แล้วเอาไปวางไว้เพื่อให้เจริญเติบโตเติบพันธุ์ มะนาว คุณรู้ไหม ผมสามารถวางไว้บนโต๊ะได้ ผมลืมเสกอย่างหนึ่ง ผมลืมได้ไง น้ำแข็งไง
น้ำแข็งวาง
อ้าว ผมลืมครับ น้ำแข็งผมวางไว้ตรงนี้ ผมลืมเอง ผมขอขออภัยขอโทษครับ
กว่าจะเข้าสู่กระบวนขั้นตอนการทำเลยเนาะ
น้ำแข็งของปลอมสามารถกินดูได้ น้ำแข็งจริงครับ ไม่ใช่หลอดแก้ว อย่างแรก ควันที่ยังทำเลยก็คือ เปิดน้ำแดง ผมว่าผมซื้อน้ำแดงมานะทำไมรสชาติมันเหมือนน้ำแดงจัง นะครับไม่พูดรำทำเพลงครับ เทน้ำแดงใส่ อย่างที่สองครับการเปิดโซดาครับผมจะใช้นิ้วแหละเปิดครับ นี่นะครับ one two three การเทน้ำแดงไม่ใช่พูดผิดขออภัยครับ การเทน้ำน้ำน้ำโซดา มันต้องมีการเทแบบ ตรงนี้ต่ำตรงนี้สูงไม่งั้นมันจะไม่ได้รสชาติ มีด เอามาเพื่อปาดมะนาวแต่ไม่มีช้อนเอามาคนได้ มะนาว ต้องใช้มีดปาด ถ้าเกิดใช้มือปาด มันก็ใช้ไม่ได้ แต่ผมจะลองทำ เออ ตอนนี้ผมใช้มีดปาดครับมือผมไปหมดแล้ว เปรี้ยวจริงครับ มาเด้อส้มตำเด้อใส่มะนาวเยอะๆ น้ำมะนาวไม่ใช่ส้มตำ นี่ครับ เสกน้ำแข็งลงแก้ว มาแล้วครับเสกแค่นี้พอแล้วครับเดี๋ยวเปลืองน้ำแข็งไม่มีทางซื้อ หลังจากนี้ เรามาสู่การชิมกัน อย่างอื่นผมขอเก็บของแป๊บนึงนะครับ โอ้มันจะมาปาเจเยอปาจิเทเทระอปาจิยาอปาติบุยบุยบุย เข้าสู่การชิมระบบการชิมได้เลย น้ำแดงมะนาวโซดา โอ้พระเจ้า สมกับเป็นแฮร์รี่พันน็อตจริงๆเลย น้ำแดง โซดามะนาว
น็อต
เชิญมารับประทานกันได้เลยครับ
น็อตขึ้นใกล้ๆขึ้นใกล้ๆกล้อง
อ่าแมงสวีเข้าตาครับขออภัย เห็นไหมครับถึงกินให้ดู อืมดูใช่ไหมล่ะ เอาไปทำกินที่บ้านครับเชื่อผมพ่อแม่จะภูมิใจ โอ้ยขออภัยครับแมงหวี่เข้าตาครับ เดี๋ยวนี้แกะออกครับผมขอโทษ เอาครับ หลังจากนี้จะเป็นการรีวิวแก้วครับ นี่ครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับกับแฮร์รี่ นอตตี้ สวัสดีครับ
น็อตเตอร์
Never gonna give you up. Never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No. Never gonna let you go.